มาดีนะ
อ๋อขาวสลานอยู่ ขาวสลานอยู่เลย
นะทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม เดี๋ยวว่าตอนนี้ทีมงานเขาก็ได้ย้ายบ่อนมาฮอดบ่อนพักเช้าบ่อนไม้นะทุกคนวันนี้นะแถวบ่อนนี้ก็มันก็เคอโหยเคอห้อง ตอนนี้ฝนตกไหมน้ำโหยกันหลายทุกคนเลยน้ำโหยหลายจะหลายหลายจะกากอยู่เดี๋ยวนี้นะถือว่าทีมงานเฮาก็สิได้พาเดียวหา ไล่มองนะไล่มองปลาซิวนะถือว่าเอามองปลาซิวลงไปหาไล่เอามากินในอาหารเทงอาหารเทงสำหรับมื้อนี้นะ อ่าไปติดตามชมดูกันทุกคนเลยมันสิได้สิได้สิมาจำได้ปลาซิวเฮามื้อนี้นะ เดี๋ยวโซนทีมงานเฮาสำนวนนึงก็ ย่างไปก่อนแล้วทุกคนเลยหัวหน้าปลาซิวนำหน้าพาทางเลย นะติดตามชมดูกันทุกคน นี่เนาะถือว่าเฮามาซุนี้น้ำนี่หลายทุกคนเลย น้ำแต่ละว่างแต่ละอ่างนี่ก็ล้นเลยนะล้นไหลจากๆเลย ปลาซิวก็ลอยยาบๆอยู่ได้เห็นอยู่ทุกคนเลยนะน้ำก็ใสคักอะไร เออน้ำขี้หินใสงามขนาดทุกคนเลย น้ำตามธรรมชาติเออก็ปลาซิวนะนะเป็นหมู่บ่เป็นหมู่เป็นหมู่เลยมาลินน้ำไหลนี่ โอ้ เสียแต่กล้องคอยมันบีแจ้งทุกคนเลยถือว่าได้กล้องโกโปรจะคือสิคักนะ กล้องโทรศัพท์คอยบีแจ้งแล้วก็มันสั้นพร้อมนะ วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไป สมทบกับทีมงานเฮาที่ไล่ปลาอยู่เหนือพวละไล่มองไล่ปลาซิวอยู่เหนือพวละทุกคนนะ นี่ตอนนี้ทีมงานเฮากับพอเดียว ย่างมองอยู่ทุกคนเลยถือว่าย่างมองแล้วก็ไล่ไล่ไปแต่ละนองแต่ละว่างนะทุกคนเลย หัวหน้าปลาซิวเพิ่น กำลังยายมองด่ามองอยู่ กับสแปงได้ โอ้อยู่แคมห้วยแคมห้องเสียงน้ำ เสียงน้ำไหลน้ำตกตามที่หินนี่เสียงดังจากจากจาก ก็ปลาซิวประมาณขนาดรอบนี้เนาะ สิเลย
อ๋อจะโดดที่ไหนบ่ ได้
โอ้
ได้โดดที่ไหน โอ้สลอนเลยนะโดดที่ไหนอ๋อ นี่
ปลาซิวสดๆเลย
สุดยอดสุดยอด
สดๆดินดองๆเลยนะ
สุดยอดสุดยอดนี่
โอ
นี่แถวนี่จ้ะ
้
นี่
ซิวสดๆดินดองๆเลย
ลายเลยลายเลย บาดดีบาดลาย
โอ้
เนี่ยรูดเลย
จะพูดเลย
รูดเลยตัวหนึ่ง
เชื่อ
ตกไปแล้ว
อืม เนาะเดินเดินเดินไหล
จากเสื้อแล้วก็ฮือฮือฮือขึ้นมาปิดอยู่เทิงนี่นะทุกคนเลยเพราะว่ามองให้มันน้อยมันจะรูดไปน้ำนะ ปลาซิวมันใหญ่ปลาซิวขาวใหญ่
ง่ายเนาะ
โอ้สลานเลย โอ้โต
นะ อ๋อตัวมาดีนะ
อ๋อ อ๋อขาวสลานอยู่ ขาวสลานอยู่เลย
ทีมงานเฮาพอดีไปปลดปลาเอาแต่มอง
ปิดเลย ปอตัวโอ้รุ่นพรีก็มี
โอ้หลายเนาะ โอ้ได้หลายเติบเลย โอ้เย็นขนาด
เย็นเนาะเย็นเย็นเย็นผ่านเลย
มีลายไปเลยวางนี่เนาะ
จำบาดที่นี่เนาะ บาดที่นี่เลยเนาะเก้า
เอ๊ะหลายอยู่นี่นู้นๆเลย อันนี้ก็คือเบิ้งนี่คือบีเป็นตะมี่ทุกคนนะ มาเขาตกมองลงเสร็จไหลสิโย หลายเติบได้ผมเอาดิ
นี่ลาเลยเลยมันนี่กะ
หลานโอ้มีตัวใหญ่ๆก็เคอะเลยมาเนาะ
โอ้
อ๋อตัวก็เคอะเลยมาเลย ปลาซิวสดๆเลยดีดองๆเลยนะ
นี่นี่
อ๋อตัวใหญ่เลยจะโตเลยตัวนี้นะ
เออหวังอย่างนี้คือเลยเนาะ
โอ้ โอ้
มาแล้วมองนี่มาแล้ว
นี่เนี่ยไปไปไป
อ่าตัวละ
ไป
ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็พอเดียวเลาะลงไปเสื้อบอนนะมันนี้นะเพราะว่าปลาเฮาก็ได้หลายแล้วพอกินแล้วทุกคนเลย เออคือว่าตกมองสามสี่หนองนะสี่ว่าง ได้หลายแล้วมีตัวใหญ่ๆเลยปลาซิวเข้าทั้งหมดเลยนะ โอ้หมานๆนะ ถือว่าหากินตาห้างน้ำเนี่ยบ่ผิดหวังนะทุกคนเลย เอามองปลาซิวมานี่บ่ย่านบ่มีแนวกินนะ นะหมานๆเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมานี่ทุกคนเลย เพิ่นสิเฮ็ดเมนูเพิ่นเหลือถ้าเบิ่งหัวหน้าปลาซิวเพิ่นสิเฮ็ดสู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ปลาเฮาก็ได้หลายแล้วทุกคนนะ ให้พอกินแล้ววันนี้เฮาสิกันสิได้พาเดียว เลาะไปเสื้อว่อนกลับไปบ้อนพุ่นแล้ววันนี้เมื่อหาเฮ็ดอยู่โคกินแล้ววันนี้นะ แป้งนะ
อาบน้ำ
มาหอนแห้งอาบน้ำอาบน้ำไหลโลหน้าปีงนะ
มีดอกน้ำไหล
โอ้อาบเท่าน้ำไหลย่านปีงสแป้งเนาะ
อาบน้ำไหลแล้ว
โอ้น้ำตกคักอะไรวะนี่ต้องอาบน้ำตกอีกไปเลยนี่
ได้เอ็ดนั้นเนาะ ไปไปพักคุณติ้ว เหมือนว่า มันยังไม่ติ้ว แม่มาไหม
ตอนนี้เราก็มาฮอตบอลแล้วทุกคนเลย ถือว่า เราเฮ็ดโคปลาก็สิเฮ็ดอยู่แคมน้ำนี่เลยนะสบาย เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสบายมันคือน้ำนะ ซอเก็บปลาก็ซอแล้วเราก็ล้างเลยมันสบายอยู่แคมน้ำนี่เลยมันมีพะลานหิน โอ้ยง่อยหนัง หนังเฮ็ดโคกินคักๆนะพะลานหินกะ
ไปก็ได้
มาพระนี่มาสามพระดิ โอ้ตัวสดๆเลยคักเลยเนาะ
ใหญ่เนาะ
หายน้ำมันหน้านี่มีได้เนาะ
กอกนะ
เธอนาเจอน้ำมันหน้าขึ้นมาน้ำเธอนา โอ้สองสาวเป็นอำน้ำทัญญาบ่ สุปีจับเนี่ยว่า
โอ้โห
สาวพรก็จะแปลงเป็นอำน้ำทุกคนเลย ปีจับเจอพอดีแล้วหองมาพี่
ถูแถวขี้หินนั่นแหละ
มาไม่ฮอดดอกพี่เนาะ มันโดนคอน
ปีกล่นจะตีนโป๊ก
ตรงห้องละ
เห็นไหมพอ
สองแม่โครอบนี้
ก็มาแต่ลิ้นน้
สองแม่โคมันจะลิ้นน้ำแกง
ผมไม่โกไปดินนะ ปีงว่าปีงว่าค่อนข้าง <laughs> สะพอนกระแวงทุกปี มีตัวที่ตัวยังมาตา
แต่ว่าวันนี้ก็เฮาก็เฮอเขาสะพอนกับสะแป้งเฮ็ดโคนะทุกคนนะ แต่ว่ามื้อนี้นะ เราจะก้อยเอาปลาผัดมันมีมีมดแดง หามดแดงก็บ่ได้ มะนาวเฮาก็บ่ได้เอามาวันนี้เป็นแผนเฮ็ดอูเอามีแต่ซอเกตซอเกตแล้วก็
ฟาดบ่ใครถึงท้อง
เออซอเกตแล้วก็เฮาก็อูเอานะบัดนี้นะ ขี้มันก็บ่ได้ใส่เพราะว่าไข่ทั้งหมดทุกหลายนะ ปลาซิวไม่ไข่แซ่บๆนะทุกคนเลย อูเซอร์ เซอร์เบอร์ ผักส้มติวเนาะเซอร์ผักส้มติว แซ่บๆนะทุกคนเลย ตอนนี้ก็หัวหน้าปลาซิวกำลังดังไฟทุกคนเลย ฝนก็ตกไหมล่ะแห้งขนาดบัดนี้นะ ตกจากๆเลย
อื้อเลย
โอ้โห
น่ะไม่ใช่ทั้งที่กินน้ำตกได้อย่าง
ฝนตกจากจาก
โอ้ยเป็นตัวมาแล้ว คือตัว ไม่ใช่ จะถึงนี้ไปเลยก็ไม่ข้ามเลย
มาป่าซุนี้ฝนตกคู่มือเราทุกคนเอ้ยคู่คืนเลย นี่ไปเสื้อมองไว้เมื่อแรง ตัดย่านน้ำไหล ดังไฟแต่เฮิงมีลูกจังวะนี่
หมดละ
เห็นแต่ควันกุ้มๆอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ลำบากนี่แหละทุกคนในยามฝนนะฟืนเท่ากับเป๊ะ ดังไฟก็ยะนะ เดี๋ยวปลาซี่เขาก็ ทางเขาสะแปงครับสะพอนเพิ่นซอเกตล้างไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย อันนี้ก็เกมโคกแล้วก็ ก็เกมเคิงปรุงนะ ว่าเพิ่นสิแกงเอา ถือว่าหม้อเพิ่นก็ค้างมาแล้วนะ ค้างหม้อถ้าว่าหม้อฟด น้ำร้อนฟดแล้วก็เพิ่นก็สิได้เอาปลาลง แล้วก็ปรุงเคิงเลยนะมันนี้นะ ส่วนสะพอนก็ยังไปหา ผักส้มติ้วแถวด่านแถวนี้แหละทุกคนเลย เด้หลังจากฝนยาตกแล้วก็แดดอ้ออีแล้วทุกคนเลย น้อยฝนน้อยแดดนะ แดดส่องอ่อนๆใส่ใบไม้เขียวๆงามๆทั้งหมดเลย
ใส่ใส่ก็ซื้อมาใส่
สาวพรกำลังตำมะคิดเสื้อ เสื้อแกงป่าแกงปลาซิวข้าวฮะ ปลาซิวข้าวแม่ไข่
สะเอามานำบ่สะอันนั้นนะ
ค่อยไปเอาอยู่นั่นเลย
แล้วก็เสื้อใบส้มติ้วหรือว่าผักส้มติ้วนำอยู่กับซ้ำเต็มกับซ้ำนี่
ล้างเอา นี่
โอ้ป้อใบโจ๊ะๆงามๆทั้งหมด
ไปงามๆตัว
กินกับลาบมาเพเด้
เอาไม่รู้ละ
มีแม่นบ่แม่นผักติว ผักติวกับส้มติวอันเดียวบ่
ไม่ใช่จังหน่อย ปลากระดัง
ปลาหอง
ปลาฮ้องตึงฮื้อตึงฮื้อ
ใส่ก็ได้พดละ
ใส่เลยว้าว
ปลาก็พอดีแซ่บ
สวยแล้วเนาะ
เจอเลยเนาะมันชมเลยเนาะ
แซ่บดอกปลาซิว
แต่มดนี่บอก มาชมเลยพี่ชม
ส้มโพดได้
ไม่เชื่อหลายโทษนะ
<laughs> ยันคือเช้านี่
เออพอแล้วใช่ไหม
เสาได้สม ส้มกับขมมาตัดเดียว
บ่เอาน้ำร้อนเจอนี่
โอ้แต่วันนี้พอเดี๋ยวโหจุ่มเสื้อแต่ไฟแล้วทุกคนเลย พอฝนตกอากาศยากอะแต่ละคนก็หนาวได้ ข้าวหม้อแกงน้ำพร้อมสเปงคือสิเยอะเข้าอีละแต่เบิ่ง
เยอะอีกแล้ว
น้ำฟ้าหม้อแกงล่ะ
น้ำใส่ที่ผมมี พูดใช้ค่ามาก
เอาพงก็นอนพักผ่อนละมวยยางรัดหายิ่งเพิ่นเอาบีเห็นเพิ่น นี่ตอนนี้หัวหน้าปาซี่เพิ่นกำลังเล้าเลิงตอนเพิ่นไปอยู่วิระทุกคนเลย ไปทำงานแต่เก้า
เป็นสาว แต่เก่า ไปบ่
สเปงก็ตั้งใจฟังคักอะไร
ส่วน ส่วนมีไปได้คือมีเนาะโอ้
มีบ่แกงแกงเป็ดจะมาฟักอะ
โอ้ยมีเอ้ย เด็กเป็ดจะมอมาพักจะมีมี เด็กจะมออะไร
แกงปลาก็สุกเรียบร้อยมานี่ เอาเพิ่นละปงมานี่
ร้อนมือเลย
ก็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 
ไม่ละ
แล้ว
ฟดออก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 อยู่เนาะ ฟดจุดจาดตัวสลาบอยู่รถ
ปรุงมันนี่กระตักนี่เนาะ
หอมกุ้มเขาใส่ดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เจอแล้วถ้วยมาล้างกันนี่
มากินโนลิเซอร์สอบแต่แป้ง
เนี่ยกับเมื่อกี้นี่เฮาบดเฮาถ้วยนี่เลย ถ้วยนี่เราน่าจะซี่พักหลาย
อืมพักอยู่ดอก กินพักกิน เดี๋ยวปั่นไป
ไปกินกันเดียว
ลืมคักลืมเน่ดิ
เจ้าติดนึงนะจ๊ะ
ข้าวยาป้าเลย
บ่ล่ะ ปากปลาไม่ไข่
จะปลาซิวนะแซม
แซ่บเลยตัวคุณพี่
แบบนี้ถือถึง เรานี่มีถือเอาเนี่ย
โอ๊ตแล้วบอนะ ไปชวนข้าว มาเด้อพี่น้องกินข้าวเดียวเด้อ
ขาวยังมี
กินก็เพิ่นน่ะนะ
แกงป่า
นอนพักจนตาว
ปลาแม่ไข่
ปลากระตัวไข่ไข่ทั้งหมดเลย
เพิ่งน้ำมันแซ่บมันน้ำมันหอม
แซ่บ ปลาซิวแซ่บ
มันมันเห็นบ่มัน
อืม
แซ่บพอชมๆหน่อยนึงเหรอ
เช้าสตีเดียวแล้ว
อยากทางเดียวสาวนี่
หัวหน้ายาแล้ว
สีนกหมด
มาเจอร้านเถอะ
เห็นบ่
เนี่ยตอนนี้ก็ คอยแล้วก็กินข้าวอิ่มน้ำสำราญแล้วทุกคนเลย ถือว่ากินข้าวยากกับพักกันนั่งพักผ่อนรอท่าเบิ่ง ฝนตกกันฝนตกแล้วก็ไม่ได้ไปนะลานแรงตอนนี้มืดฝนครึ้มๆมาอีกละ ถือว่าทีมงานเข้ามาสุดนี่นะไม่ได้ไปก้านเลยทุกคนฝนตกก็มานี่นะ เออไปลาดแรงมานี่ก็ย่าไม่ได้ไปอันนี้ฝนตกมืดมืดคือคือมาแล้วทางเตอพวก
เตะขึ้นมาปะเจอปะเจอ
นี่ หลังจากที่กินข้าวยาแล้วก็ทีมงานเฮากับพาเดียวนอนพักผ่อน
ไปเจอ
เศร้าแห้งเศร้าเมยนี่จังน้อยแล้วก็พาเดียว มาซ้อมมองในมื้อนี้นะหัวหน้าปาซี่ว่ามาซ้อมมอง
มองยุงก็ได้ทุกคนเลยวู้
มองยุงซ้อมมองสิไปเสื้อมองนะมื้อแรกนี่นะ
ปั่นเสื้อชอบ
ตอนแรกไปเสื้อมองเพราะว่าจะไปลัดแรงกับมันฝนตกหากระเซ้านี่ทุกคนเลยไม่ได้ไปลัดแรงกัน นี่ไปเสื้อมองกับบางที่สิหายางเลาะเบิ่งเลย
น้ำมีไหลบ่จะมาเมื่อ
ถ้ามันมีคำนะ
ฝนตกจะไปเอาเด้อ
เอานะ
แรงได้คนมีไปได้
เออ มันยานมองเพิ่นไหลยานฝนตกแห้งมื้อแรงว่ะ
มองไหลได้ได้ได้
มองไหลกับปะซื้อตัวใหม่
โอ้ย
มีคลิปหนึ่งก่อนจะไปเอ็ด
ทีมงานเราก็เดี๋ยวนอนพักผ่อนแอนเดียวทุกคนเอ้ย
เรื่องผู้บ้านน้อย
ขอเรื่องผู้บ่าว
น้ำไหลมองประเทศเลย
ไปลาดอันนี้หน่อยน้ำมัน
ถือว่ามื้อแรกก็คือเก้าทุกคนเลยนอนอยู่รถไถสี่คนคือเก้านะ ส่วนว่าพงก็นอนอยู่เปคือเก้านอนอยู่อู่คือเก้านะ
อู้เป็นห้า
เออ
เป็นห้า
เนี่ยผม
จังนิกมาแล้วบัดนี้
ฟ้ากระดังตึงฮือตึงฮืออยู่
เลาะตะกี้ไก่บ่เลาะตะกี้บ่ เลาะคาซุกเดี๋ยวนี้ คนมีตกอีหรือว่าบ่แน่เนาะ
โอ้ยุงแห้งนี่มองเขาก็เนาะ
เจ้าเชื่อจะบีมันเนี่ย
ธรรมดาอยู่กัน
ชื่อหน้าขี้เถ้าโอบมัน
เรียบร้อยแล้ว
โอ้หาดหลายละ นี่ ถือว่าหลังจากเฮาซ้อมมองแล้วก็เฮาก็สิได้ไปซื้อมองนะมื้อนี้นะ ถือว่าไปหาทางน้ำมื้อนี้นะไปลาดแรงบ่ได้ฝนตกอากาศยาทุกคนเลย ถือว่าไปหาซื้อมอง กับหัวหน้าปาซี่คนนี้ นะติดตามส้มไปเลยกันทุกคนเลย นี่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดว่างที่เฮาซื้อมองแล้วทุกคนเลย หัวหน้าปาซี่เพิ่นเซอร์เซอร์ก่อน คอยสิไปเซอร์ห้อยโตย คอยสิไปเซอร์อยู่ห้อยเตยพุ่นละคอย หัวหน้าปาซี่เซอร์เซอร์ห้อยห้อยพุ่นตัวนี้
ไปตีอยู่
ห้อยติวนี่เนาะส่งห้อยติว โอ้เลิกเติมเนาะ บรรยากาศก็ครึ้มฝนอยู่ทุกคนเอ้ย ว่าจะไปการมื้อแรกยังสิได้ไปอยู่บ่นี่ นะอาศัยปลามองนี่ละ อาหารเช้ามื้ออื่นกะ มองก็ซื้อแล้วหลังนึงแล้วเนาะ
เจอมาได้หลังนั้น
หลังนี้ไปซื้อซื้อ
เจอถึงหัน
ซื้อว่างเหนือแล้วบ่ ถือว่ายัง
ไปเชื่อว่างเนื้อไปเชื่อปะไปเชื่อเดียวปุ๊บ
ไปซื้อพุ่นบ่
อืมว่างเนื้อนะเนาะเจอหันเจอยับไปเจอถึงปุ๊บ
เออ มองเขายังสองด่างทุกคนนี่ด่างนี่
เอาขึงไปดำบ่
นี่ด่างนี่กะ
ปะนี่ละขึงไง
เออเครื่องปานนี้ล่ะ เพิ่นจะเพิ่นซื้อด่างที่สองทุกคนเลย ถือว่าปลาซิวหลายขนาดปลาซิวนะปลาซิวเข้านะ ถือว่าน้ำมัน เดี๋ยวนี้น้ำมันเสริมต่อแล้วแต่ละว่างแต่ละว่างน้ำมันปลามันก็เคลื่อนย้ายว่างทุกคนเลย นี่โอ้แต่ ปลาเที่ยวนะช่วงนี้ปลาเที่ยวย้ายว่าง ซิวหลายปลากลางปลาคอ ยังมีหูจัก ทุกเบิ่งเขารอลุ้นเบิ่งแล้วมันเอาเสือมองนี่ เสือแล้วยามมื้อเช้ามันสิได้สิมานซำเลย ตอนนี้ก็เป็นเจอแล้วทุกคนเลยแต่ก้าวค่อยว่าจะไปเซอร์อยู่ห้วยเตย ถือว่ามาแถวนี้ก็ว่างมันยาวได้นะทุกคนเลยเขาก็สิเซอร์น้ำเดียวนี้เลยมองสามดาวเซอร์ห้วยเดียวนี้เลย นะไปเซอร์ก็ เซอร์ว่างถือเลิกๆได้พอละมองไปมองเลิก น้ำใสดีเนาะ ตอนนี้เฮาเสื้อมองก็ถือว่าแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ถือว่ารอลุ้นมืออื่นนะ ถือว่ารอลุ้นเบิ่งมืออื่นมันสิได้สิมานซำเลย เออถือว่าน้ำน้ำซอดไหม้นี่รอลุ้นเบิ่งมันสิได้สิมานซำเลยทุกคนเลย ถือว่ามองเฮาสามด่าง รอลุ้นว่าคือคือคือสิมานนะคิดว่าคือสิมานอยู่ดอกเพราะน้ำนี่เป็นตะมีปลาอยู่ เพราะว่าน้ำปลาปลามันเที่ยวนะปลาเที่ยวว่างเพราะน้ำซอดทุกคนเลย ฉะนั้นถือว่าอ่ะลุ้นน้ำกันมืออื่นเช้าทุกคนเลย ฉะนั้นคลิปนี้ค่อยก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยทุกคนเด้อขอบใจหลายๆ